I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy.
ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนำบ้านมาลงในเกม The Sims สี่ กันนะ ซึ่งผมจะแนะนำเป็นของเว็บเว็บโหลดบ้านก็จะมีเว็บนี้นะ บ้านเว็บนี้เขาค่อนข้างบ้านจะเยอะมากเลยนะ เนี่ยเห็นปะดูอย่างหน้าที่เขามีอยู่อะห้าร้อยสามสิบเจ็ดหน้า กับของคนนี้นะ เป็นคนที่เขาทำในช่องของ YouTube นะ เขาสร้างบ้านแบบว่า no CC ไว้ no CC ก็คือ Custom Content นะ ไม่มีแบบว่าของเสริมที่โหลดมาจากพวกจาก mod เสริมเงี้ย เขาจะไม่โหลดจาก mod เสริมมาลง เขาจะใช้ของที่มีอยู่ในตัวเกมหลักนำมาทำบ้าน อย่างคลิปนี้ผมจะมาโหลดบ้านของเขา เป็นบ้านหลังหลังนี้นะตรงนี้เพื่อนโหลดแล้วเพื่อนก็กดนี่นะ นี่เลย เห็นปะ Play file เนี่ย เราก็กดดาวน์โหลด แล้วกดตรงนี้ แล้วตัวไฟล์จะมาอยู่ตรงนี้นะ กดดาวน์โหลดไปใช่ไหมอ่าแล้วผมจะมาสอนในเว็บนี้ด้วย อย่างในเว็บเนี้ย ผมจะมาโหลดบ้านหลังหลังนี้นะที่ผมดูมาให้แล้ว บ้านหลังเนี้ย เขาเริ่มแบบว่าเริ่มมาปล่อยเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศคริสตศักราชนะ สองศูนย์หนึ่งเก้า ทำไมผมถึงโหลดแบบว่าปีปีเก่าเพราะว่าบางทีโหลดปีแบบว่า สองห้าหกสี่ อย่างเงี้ย บางทีเกิดปัญหานะครับ เพราะว่าเราเอาบ้านลงไม่ได้เงี้ย ทุกคนต้องคนที่เล่นแบบว่าของของเถื่อนเงี้ยต้องเคยเจอนำบ้านมาลงไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด อืม ซึ่งผมก็เลยแบบว่า บางบ้านก็ลงได้นะ บางบ้านก็ลงได้ บางบ้านก็ลงไม่ได้ มันแล้วแต่ผมเลยเราแบบว่าตัดปัญหาลองกระโดดมาแบบว่าปีคริสตศักราช สองศูนย์หนึ่งเก้า เลย ย้อนหลังไกลๆเลยดูดีว่ามันจะสามารถนำมาลงได้ไหม เรามาโหลดพร้อมกันเลยเว็บนี้ เราก็เลื่อนลงมาปะเห็นคำว่าดาวน์โหลด เรามานับถอยหลังนะครับ ระหว่างรอเรามาแตกไฟล์ไอ้ตัวนั้นกัน ที่ว่าเราโหลดมาชื่อบ้านมันชื่อนี้นะ เพราะว่าผมเคยโหลดมาก่อนแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้ อ่าเราเห็นไฟล์พวกนี้ไหม ไฟล์พวกนี้ไม่ใช่ว่าเรา Copy แล้วไปลงในไฟล์ mod นะ ไม่ใช่นะ ไฟล์ mod จะ สามารถนำมาลงได้เฉพาะ mod ที่เป็นแบบว่ามีนามสกุลข้างหลังว่าคำว่าแพ็กเกจนะ เท่านั้นนะครับ แพ็กเกจ ถึงจะนำไปลงในไฟล์ mod ได้ แต่ถ้าเป็นพวกบ้านอย่างเงี้ยจะต้องไปนำนำไปลงในอีกโฟลเดอร์หนึ่ง อ่าซึ่งเราก็เรา Copy ก่อนเลยบ้านบ้านหลังแรก บ้านหลังนี้จะเป็นที่เราโหลดมาจากในของ YouTube นะ เราก็ Ctrl C แล้วก็เข้ามาที่ Document นะครับ Electric Art The Sims สี่ นี่เห็นโฟลเดอร์ตัวนี้ไหม เราจะนำบ้านมาลงในตัวนี้เท่านั้นนะ พวกบ้านพวกของส่วนกลางเนี้ย เราจะนำมาลงในนี้ แล้วกด Ctrl V เข้าไป อ่ะ แล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เราโหลดมา ซึ่งเป็นตัว ตัวนี้อ่ะ เหมือนกันแล้วกด Ctrl C Copy เข้า Document Electric Art The Sims สี่ ตัวนี้แล้วก็ Ctrl V วาง วางเสร็จแล้วก็เข้าไปในเกม The Sims กัน นี่เราเข้าไปในเกมเลย เราจะเอาบ้านนำนำบ้านมาลง นี่ผมเล่นตัวนี้ไว้นะ อย่างบางคนเล่นตัวละครอยู่ เราจะเอาบ้านมาลงพี่ลงยังไง เราก็กดนี่ จุดสามจุด แล้วก็กดคำว่าจัดการละแวกพื้นที่ ผมจะนำมันมาลงในในแบบนี้แหละ ก่อนเราจะนำบ้านมาลงนะ เราควรไปเปิดสูตร ที่สามารถวางวัตถุได้ทุกพื้นที่ก่อนนะ ได้ทุกที่ก่อนนะ นี่เลยครับสูตร The Sims สี่ ใช้สูตรตัวนี้นะ นี่ วางบ้านเราต้องเปิดสูตรวิธีการใส่สูตรก็กด Ctrl Shift แล้วก็ C พร้อมกัน สาม ตัว Ctrl V เห็นปะมันจะขึ้นคำว่า on on นี่สามารถวางบ้านได้แล้ว แล้วก็กด Ctrl Shift C เหมือนเดิม แล้วเราจะเอาบ้านที่เราโหลดเนี่ยมาลงเราก็แค่กดในตัวนี้ครับ แกลเนี่ยแกลเลอรี่ของเรา กดคลังของฉัน เราต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะทุกคน เผื่อบางทีบ้านไม่ขึ้นเงี้ย เราก็มา อย่างบ้านหลังเนี้ย ผมเป็นบ้านหลังนี้เลย หลังแรกเนี่ย หลังล่าสุดที่เขาทำมาเขาบอกว่า เกมของคุณยังไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ คุณต้องไปอัปเดตเกมก่อน เห็นปะ มันจะมีปัญหาแล้วเนี่ย อย่างนี้ อันนี้เหมือนกันผมโหลดมาจากเว็บ ก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะโหลดตัวล่าสุดมาเลย เนี่ย ทำขึ้นเมื่อคริสตศักราช ยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถลงได้ แต่อันนี้ผมลงได้ เพราะมัน ปีเดียวกันนะ แต่ทำไมถึงลงได้ เพราะว่าบางทีอันนี้เขาไม่ได้ใช้พวกของที่ผ่านการอัปเดตล่าสุดมาไง อย่างตัวพวกนี้อาจจะมีการแบบว่ามีมาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆแล้วอะไรเงี้ย เวอร์ชันตัวเกมของเราที่เราโหลดมาเงี้ย เราก็สามารถนำลงมาได้ จะไม่มีปัญหา เรามาดูบ้านที่เราโหลดเมื่อกี้กัน อ่า บ้านหลังนี้แหละ อย่างอันเนี้ย เขาทำเมื่อวันที่วันที่เขาสร้างเห็นปะคริสต์ศักราชยี่สิบ เราสามารถลงได้ อย่างเงี้ยเราก็พอจะรู้แล้วว่าตัวเกมเราอะน่าจะอัปเดตมาขั้นต่ำเงี้ย ปีที่ยี่สิบ คริสต์ศักราชที่ยี่สิบ เราสามารถหาโหลดบ้านที่ ที่เป็นคริสต์ศักราชเนี้ยหรือพศเนี้ยนำมาลงได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหา อย่างผมเนี่ยสามสิบคูณยี่สิบ ไม่มีตัวบ้านหลังนึงที่เราโหลดมาจากตัวตัวเว็บนั้นอ่ะคือตัวนี้เห็นปะตัวเนี้ยเราผมผมโหลดปีของคริสตศักราชสิบเก้านะ ซึ่งสามารถลงได้มาทุกคน เพราะเป็นปีแบบว่าผ่านมานานแล้วตัวเกมเราน่าจะอัปเดตมาจนถึงปีของนี้แล้วเราสามารถลงได้อ่ะตรงนี้ผมมาบอกไว้เผื่อบางทีทุกคนโหลดมาไม่สามารถลงได้อ่ะผมจะเลือกหลังนี้มาลงก่อนเลย ดูราคาก่อนเท่าไหร่แสนแสนเจ็ดอันนี้แสนสามอ่ะมาบ้านนี้มาลง กดวางเลือกพื้นที่ขนาดที่ว่าเขากำหนดไว้นะ กดติ๊กถูก มีครัวเรือน อันนี้เป็นบ้านที่ผมโหลดจากในของช่อง YouTube ช่องนั้นนะ ซึ่งช่องนี้เขาจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้วย มันดีตรงนี้แหละ ที่เราไม่ต้องมานั่งหาตกแต่งเอง เราก็เข้าไปดูของข้างในอ่ะเห็นไหมครับ นี่แค่นี้เราก็สามารถโหลดบ้านในเว็บของเสริมนำมาลงได้แล้ว ง่ายๆนะทุกคนไม่ได้ยาก แต่บางทีเขามันมีข้อจำกัดในการโหลดของเขาเนี่ยเราก็ต้องคอยระวัง แต่ถ้าคนที่เล่นของแท้และอัปเดตบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องกลัวจะมีปัญหานี้นะอ่ะโอเค คลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาอะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะ สวัสดีครับ